ปรากฏการณ์อันเหลือเชื่อนี้ได้เกิดขึ้นกับหลวงปู่แหวนสุจินโนและหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมสองสหายธรรมซึ่งล้วนเป็นพระผู้ออกแสวงหาความสงบเพื่อปฏิบัติภาวนาไปตามสถานที่ต่างๆด้วยจิตใจที่มีความองอาจกล้าหาญมิได้หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้นฝนจะตกฟ้าจะร้องแผ่นดินจะถล่มทลายแดดจะร้อนเสือช้างจะมาการออกท่องเที่ยวธุดงค์ไปตามป่าแน่นอนต้องได้พบสารพัดสิ่งทั้งเห็นตัวและไม่เห็นตัวทั้งมาดีและมาไม่ดี คราวนี้สองสหายธรรมได้เจอเข้ากับปรากฏการณ์ที่ยากจะบรรยายเพราะสิ่งที่ปรากฏขึ้นตรงหน้ามันประหลาดหากจะเรียกว่าสัตว์มันก็ไม่น่าจะใช่จะเรียกว่าผีมันก็ไม่น่าจะใช่อีกเหมือนกัน การมาของมันอาจทำให้คนทั่วไปขนลุกขนพองสยองขวัญได้แต่นี่เป็นสองสหายธรรมคือหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อท่านไม่หวั่นไหวสะทกสะท้านประการใดสมาธิจิตของท่านแก่กล้าพอที่จะเผชิญหน้า เช้าวันหนึ่งหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อท่านได้ออกบิณฑบาตในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่กลางป่าลึกซึ่งมีอยู่ประมาณสี่ห้าหลังคาเรือน พวกชาวบ้านล้วนเป็นชาวพุทธแต่นานๆจะได้มีพระมาโปรดสักครั้งหนึ่งเมื่อรู้ว่ามีพระมาต่างก็ดีอกดีใจที่ตนจะได้ทำบุญ ชาวบ้านก็คงอยากจะรู้ว่าท่านทั้งสองจะไปไหนต่อจึงได้ถามท่านว่า พระคุณเจ้าจะธุดงค์ไปที่ไหนหรือขอรับ หลวงปู่ทั้งสองก็ตอบว่าจะไปเทือกเขาที่มองเห็นลิบๆนั่นแหละโยมจากนั้นก็จะลงไปทางสุวรรณเขตซึ่งตรงข้ามกับมุกดาหาร เมื่อชาวบ้านรู้เช่นนั้นต่างก็พากันทำหน้าตื่นตกใจกลัวจะเกิดอันตรายจึงพากันขอร้องทัดทานว่า เทือกเขาที่มองเห็นลิบๆนั้นมียักษ์ปีศาจร้ายตนหนึ่งสิงสถิตอยู่ใครเข้าไปในถิ่นของมันไม่เลือกว่าจะเป็นพระหรือเป็นคนมันเล่นงานทั้งนั้นพระคุณเจ้าอย่าได้ขึ้นไปเลยเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตนะขอรับ ขอบใจนะโยมแต่อย่าได้เป็นห่วงพวกอาตมาเลยพวกเราทั้งสองได้มอบกายถวายชีวิตให้พระศาสนาแล้วพูดพร้อมกับออกบิณฑบาตต่อไปจนพอสมควรจึงเดินทางกลับไปยังกลดเพื่อทำภัตกิจจนเรียบร้อยแล้วออกเดินทางต่อไปยังเขาลูกดังกล่าวต้องข้ามลำน้ำถึงสองแห่งเป็นที่ผิดสังเกตอยู่ว่าในป่าดงพงหนาที่ท่านธุดงค์ผ่านไปนั้นไม่มีเสียงสัตว์ร้องไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ป่าทั้งป่าเงียบและวังเวงอย่างไรชอบกลแปลกแม้แต่นกป่าสักตัวก็ไม่เห็น พอใกล้ตะวันตกดินท่านทั้งสองก็ธุดงค์ขึ้นไปถึงยอดเขาที่มีลักษณะประหลาดมากคือยอดเขาเป็นสีดำคล้ายถูกไฟเผารูปลักษณะตะปุ่มตะปำคล้ายหัวคนบ้างหัวตะโหนกช้างบ้างแปลกไปจากเขาลูกอื่นๆ แปลกนะท่านแหวนมันต้องมีอะไรแน่นอนต้องไม่ประมาท หลวงปู่แหวนไม่ได้ตอบแต่กางมุ้งกลดข้างลำธารที่มีน้ำใสไหลผ่านก่อนตะวันตกดิน หลวงปู่ตื้อปักกลดห่างจากหลวงปู่แหวนประมาณสิบเมตรจากนั้นก็สรงน้ำพอสดชื่นสบายกายแล้วต่างก็เข้าภายในกลดของตน ท่านทั้งสองต่างตระหนกในความประหลาดของสถานที่แห่งนั้นจึงต่างก็นั่งสมาธิอย่างสงบอยู่ภายในกลด จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปประมาณห้าทุ่ม ท่านทั้งสองต่างก็ออกจากกลดเพื่อเดินจงกรม แล้วหลวงปู่ตื้อก็ได้พูดขึ้นว่า ผมรู้สึกที่นี่วิเวกผิดสังเกตนะหลวงปู่แหวนจึงตอบว่าผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันท่านตื้อ คุยกันสั้นๆแค่นี้แล้วก็เดินจงกรมบนลานหินไปมาไม่นานนักก็มีเสียงกรีดร้องเยือกเย็นมาตามลมที่พัดลงมาจากยอดเขารูประหลาดนั้น เสียงนั้นแหลมลึกบีบคั้นประสาทจนรู้สึกเสียวลงไปถึงหัวใจ ท่านแหวนได้ยินแล้วใช่ไหมหลวงปู่ตื้อถามเบาๆ หลวงปู่แหวนตอบว่าผมกำลังฟังอยู่ เสียงกรีดร้องแหลมลึกนั้นใกล้เข้ามาทุกทีทำให้ขนลุกขนพองสยองเกล้าวแต่ท่านทั้งสองก็เดินจงกรมไปมาอย่างเงียบๆตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็มีสติอยู่ในทุกย่างก้าวท่านพร้อมจะรับรู้อะไรจะเกิดขึ้นในทุกรูปแบบ จากลมที่พัดเรรินกลายเป็นเสียงอื้ออึงของพายุกระหน่ำมาอย่างหนักเสียงต้นไม้หักโค่นโครมครามเกิดขึ้นกระทันหันอากาศเกิดวิปริตหนาวเย็นขึ้นมาฉับพลันทันทีท่ามกลางแสงเดือนหงายก็ปรากฏร่างประหลาดร่างหนึ่งตัวมันดำทะมึนสูงประมาณเจ็ดศอกมีขนยาวรุงรังเหมือนลิงยักษ์หน้าตาคล้ายวัวควายบนหัวมีเขาตาโปนมือทั้งสองข้างยาวจนลากดินยืนอยู่ตรงหน้าห่างจากหลวงปู่ประมาณสิบเมตร มันจ้องมองมาทางหลวงปู่นานพอสมควรแล้วส่งเสียงร้องโหยหวนขึ้นมาพลันพายุที่โหมอย่างรุนแรงสงบลงด้วยอำนาจแห่งเสียงของมันประกาศให้รู้ว่ามันอยู่เหนือธรรมชาติ กลิ่นเน่าเหม็นพัดมาอย่างรุนแรงร้ายกาจมากไม่แตกต่างอะไรกับกลิ่นซากศพเน่าที่ขึ้นอืดพร้อมกันนั้นมันกระทืบเท้าลงบนพื้นจนแผ่นดินสะเทือนไปทั้งขุนเขา หลวงปู่แหวนที่ยืนประจันหน้ามันหาได้กลัวมันแม้แต่น้อยแต่ท่านก็ขนลุกซู่ไปทั้งตัวเหมือนกันเพราะท่านยังไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดเช่นนี้มาก่อนไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์หรือปีศาจอะไรกันแน่ พอทอดสายตาไปยังร่างนั้นพร้อมกำหนดจิตแผ่เมตตาไปยังร่างน่าเกลียดน่ากลัวนั้นร่างประหลาดยืนนิ่งหยุดร้องคร่ำครวญกลิ่นเหม็นเน่าหายไปแล้วร่างอันสูงตระหง่านนั้นค่อยๆย่อตัวลงนั่งยองๆเอามือยันพื้นไว้แสดงถึงการนอบน้อมต่อท่าน หลวงปู่ตื้อที่เดินจงกรมไม่ห่างจากหลวงปู่แหวนเท่าใดนักได้พูดเบาๆว่าท่านแหวนทำดีมากพูดพร้อมกับเดินเข้ามาสมทบแล้วพูดต่อไปอีกว่ามันหามบาปหาบทุกข์อันมหันต์มาหาเราเพื่อให้ช่วยปลดทุกข์ให้เขานะเขาสร้างกรรมไว้มากเมื่อตายจากโลกมนุษย์แล้วต้องมาเกิดเป็นปีศาจอสุรกายรับทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่มากกว่าร้อยปีแล้ว หลวงปู่แหวนท่านได้พิจารณาแล้วเห็นว่าเขาสร้างกรรมซับซ้อนเหลือเกินใครจะช่วยเขาได้ หลวงปู่ตื้อตอบในสมาธิว่ากรรมเป็นเรื่องสลับซับซ้อนซ่อนลึกอยู่ก็จริงบางทีพระผู้มีศีลบริสุทธิ์และบารมีเช่นท่านแหวนก็อาจจะช่วยให้เขาหลุดพ้นได้ลองอ่านคาถาหรือเทศนาธรรมให้เขาฟังดูสิ หลวงปู่แหวนท่านทำตามคำแนะนำของหลวงปู่ตื้อลองดูปรากฏว่าได้ผลร่างประหลาดนั้นรับกุศลเมตตาจากหลวงปู่ได้ทำให้สีหน้าสดชื่นขึ้นมาทันทีพร้อมกับก้มกราบหลวงปู่ทั้งสองแล้วร่างนั้นก็หายวับไปในบัดดล